สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ วันที่ 25 มิถุนายน2567 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีเอกสารสรุปอยู่ตรงนี้ ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก็ภาพรวมเมื่อวานนะคะ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างผสมผสานกันไปค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดเขาขึ้นมาดีพอสมควรเลย
ครับผม
ค่ะ ดัชนีหลักๆ ก็เลยเคลื่อนไหวต่างกันไปนิดหน่อย มันก็สะท้อนว่านักลงทุนกำลังแบบชั่งน้ำหนักหลายปัจจัยอยู่เหมือนกัน ทั้งเรื่องนอกประเทศ เรื่องนโยบายการเงิน หรือแม้แต่ข่าวหุ้นรายตัว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดูค่ะ
น่าสนใจครับ เริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยก็ได้ครับดาวโจนส์ลงนิดหน่อย S&P 500 นิ่ง ๆ แต่ Nasdaq นี่กลับบวกได้ อะไรทำให้มันต่างกันแบบนี้ครับ
ค่ะ ปัจจัยหนึ่งที่อาจจะช่วยพยุงไว้นะคะ ก็คือเรื่องตะวันออกกลางที่ดูเหมือนจะคลายความกังวลลงไปบ้าง
อ๋อครับ
ค่ะ ราคาน้ำมันก็เลยทรงตัวได้ไม่ได้ลงแรงเหมือนช่วงก่อนหน้า อันนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดโดยรวมไม่ได้ปรับฐานแรงมากนัก หลังจากขึ้นมา 2 วันติด
ครับ
แต่ทีนี้การที่ Nasdaq ซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มเทคเนาะบวกขึ้นมาได้สวนทางกับดาวโจนส์ที่เป็นเหมือนตัวแทนเศรษฐกิจเดิมๆเนี่ย มันก็อาจจะสะท้อนว่านักลงทุนอาจจะยังเลือกเล่นหุ้นกลุ่มเติบโตที่มีstory เฉพาะตัวมากกว่าค่ะ คือภาพรวมเศรษฐกิจมันยังดูยังไม่เคลียร์เท่าไหร่
พูดถึงเรื่องความไม่เคลียร์ความไม่แน่นอน นี่ก็ต้องมองไปที่ Fed เลยใช่ไหมครับ ธนาคารกลางสหรัฐ เห็นรายงานบอกว่าประธาน Fed คุณพาเวลเนี่ยยังดูระมัดระวังอยู่ไม่รีบลดดอกเบี้ย
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ คือคุณพาเวลออกมาให้ความเห็นประมาณว่า ขอรอดูผลกระทบเรื่องนโยบายภาษีก่อน อะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ กับความคาดหวังของตลาดเรื่องลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ คือความหวังมันก็ลดลงไป
อืมฮึ
แล้วที่น่าคิดต่อก็คือ ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจอย่างดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ย มันออกมาต่ำกว่าคาดนะคะที่ 93 จุด
ครับต่ำกว่าคาด
ใช่ค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยตัวเลขแย่ๆ แบบนี้ เอ๊ะ มันน่าจะทำให้ Fed แบบลดดอกเบี้ยหรือเปล่า กระตุ้นเศรษฐกิจหน่อย แต่ท่าทีของพาวเวลเหมือนจะบอกว่ายังอยากรอดูก่อน ขอข้อมูลเพิ่ม โดยเฉพาะปัจจัยเรื่องนโยบายที่ยังไม่แน่นอนนี่แหละค่ะ
อ๋อ แสดงว่า Fed กำลังให้น้ำหนักกับความไม่แน่นอนเรื่องนโยบาย มากกว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะอ่อนแอลงตอนนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
แล้วความเชื่อมั่นที่ลดลงนี่ก็ไปหนุนราคาทองคำด้วยอย่างที่เห็นกันนะครับ แล้วก็มีอีกตัวเลขที่น่าสนใจคือ FDI การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ไตรมาส1ลดลงเยอะเลยนะครับ 5.28 หมื่นล้านดอลลาร์ อันนี้มันบอกอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ค่ะ ทองคำขึ้นก็สอดคล้องกันดีกับความเชื่อมั่นที่ลดลงนะคะ ส่วน FDI ที่ลดลงเยอะเนี่ย ก็มีคนเชื่อมโยงไปเรื่องนโยบายภาษีอยู่บ้าง แต่ว่า
ครับครับ
ค่ะ แต่ในรายงานเองเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ ว่าตัวเลขนี้ปกติมันก็เหวี่ยงเหวี่ยงผันผวนสูงอยู่แล้วในแต่ละไตรมาส คือจะสรุปว่าเป็นเทรนด์ยาวๆเลยไหม อาจจะยังเร็วไปนิดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ แต่ถามว่ามันเพิ่มความกังวลไหมก็แน่นอนค่ะ มันก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจดูไม่แน่นอน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ Fed เองก็จับตาดูอยู่ มันยิ่งตอกย้ำความไม่แน่นอนที่คุณพาเวลเขากังวลนั่นแหละค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ลองขยับจากภาพใหญ่มาดูหุ้นรายตัวกันบ้างดีกว่า มีหลายตัวที่แบบวิ่งกันน่าตื่นเต้นเลย อย่าง Bumble นี่พุ่งไป 25%กว่าๆเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ๋อ Bumble นี่เป็นเคสคลาสสิกเลยค่ะ คือตลาดตอบรับข่าวเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กร
ลดคน
ใช่ค่ะ ประกาศลดพนักงานลงตั้ง 30%นะคะ คือตลาดมองว่าเป็นการลดต้นทุนครั้งใหญ่ นักลงทุนก็เลยคาดหวังว่า แบบนี้กำไรในอนาคตน่าจะดีขึ้น ก็เลยเข้ามาซื้อกันก่อน แม้ว่าจริง ๆ เบื้องหลังมันอาจจะมีเรื่องความท้าทายทางธุรกิจอะไรซ่อนอยู่ก็ตามนะคะ
ครับผม แต่ในทางกลับกัน หุ้นอย่าง FedEx กับ General Mills นี่ลงซะงั้น ทั้งๆที่ผลประกอบการที่ออกมาก็ไม่ได้แย่มากนี่ครับทำไมตลาดมองลบ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยค่ะว่าตลาดมองไปข้างหน้าจริงๆ
อ๋อ
ค่ะ อย่าง FedEx เนี่ยกำไรไตรมาสล่าสุดเนี่ยดีกว่าคาดก็จริง แต่สิ่งที่ตลาดโฟกัสคือแนวโน้มไตรมาสปัจจุบันค่ะ ซึ่งบริษัทเขาคาดการณ์ว่าจะต่ำกว่าที่ตลาดมองไว้
ครับผม
ส่วน General Mills นี่ก็รายได้ต่ำกว่าคาด มันก็สะท้อนว่า ถึงผลงานเก่าจะโอเค แต่ถ้าอนาคตดูไม่สดใส หุ้นก็พร้อมจะโดนเทขายได้เหมือนกัน โดยเฉพาะในภาวะแบบนี้ที่เศรษฐกิจยังไม่นิ่งเท่าไหร่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วมีอีกตัวที่ร้อนแรงมาก QuantumScape พุ่งเกือบ 31%เลย อันนี้น่าจะข่าวใหญ่เรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นว่าหุ้นกลุ่มคริปโตก็มาด้วยตาม Bitcoin ไป
ใช่เลยค่ะ QuantumScape นี่เขาประกาศความคืบหน้าสำคัญเรื่องการผลิตแบตเตอรี่ Solid State ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เพราะเทคโนโลยีนี้ถ้าทำได้จริง มันมีศักยภาพเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมรถ EV ได้เลย ทั้งเรื่องระยะทางวิ่ง ชาร์จเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น ตลาดก็เลยตอบรับเชิงบวกมากๆ
ครับ
ส่วนหุ้นกลุ่มคริปโตอย่าง Coinbase อะไรพวกนี้ก็ขึ้นตาม Bitcoin ค่ะ ซึ่งในรายงานก็บอกว่าราคายังแข็งแกร่ง ทะลุ 107,000 ดอลลาร์ไปได้ ก็ส่งผลบวกต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงค่ะ
สรุปแล้วภาพรวมเมื่อวานนี้มันสะท้อนอะไรครับ เหมือนกับว่านักลงทุนกำลัง
ย่อยข่าวดีเก่าๆกำลังจับตาดูสถานการณ์โลกท่าที Fed อย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็ตอบสนองกับข่าวหุ้นรายตัว แนวโน้มอนาคตชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ มันคือภาพตลาดที่กำลังแบบชั่งน้ำหนักอยู่ ระหว่างความหวัง ปัจจัยบวกเดิมๆ กับความไม่แน่นอนใหม่ๆ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ นโยบายที่รออยู่ข้างหน้า คือนักลงทุนกำลังรอสัญญาณที่มันชัดเจนกว่านี้ค่ะ ซึ่งข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่จะออกสัปดาห์นี้เนี่ยแหละ
ครับ พวก PCE GDP
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่ Fed ให้ความสำคัญมาก อย่าง PCE หรือตัวเลข GDP พวกนี้ล่ะค่ะจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่ตลาดรอคอยกันอยู่
ครับผม ก็น่าคิดต่อนะครับ คือรายงานมันชี้ให้เห็นความขัดแย้งนิดๆนะ ระหว่างข้อมูลเศรษฐกิจที่ดูอ่อนแอ อย่างความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ต่ำลง กับท่าที Fed ที่ยังคงระมัดระวังอยู่ ทีนี้พอเรามองไปข้างหน้าเนี่ย ข้อมูลเศรษฐกิจมันรออยู่เพียบเลย ทั้งคนว่างงานยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน GDP PCE ตัวไหนกันแน่ที่จะมีน้ำหนักพอให้ Fed เปลี่ยนท่าที หรือจะยิ่งตอกย้ำให้ระวังเหมือนเดิม โดยไม่สนแรงกดดัน หรือความคาดหวังของตลาดก่อนหน้านี้เลย ก็น่าติดตามจริงๆครับว่าตัวเลขสัปดาห์นี้จะบอกอะไรเราบ้าง
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ